เฮ้ย มึงทำเตาอะไรวะ กูไม่ได้สั่งอย่างนี้ กูจะเอาเตาอังโล
อังโลแบบไหนอะไม่รู้จัก แบบไหนอะอังโลแบบไหน
โอ้ย มึงทำอย่างนี้มันไม่ทนหรอก มึงต้องเอาสแตนเลสเกรดศูนย์สามสี่มาออก
รู้ยังรู้ยังในช่าง
ศูนย์สามสี่นะ ได้
พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวกูไม่จ่ายตังค์แม่งเลย
เจ็ดศูนย์สามสี่นะ ดูพอผมทำเสร็จเดี๋ยวก็แจ๋วยาย
เหรอ
อ่ะ
เออเออดีดีดี
เออเออเออ
มันมั่วเปล่าวะ มันจะเป็นเตาหรือเปล่าวะ
เอ้าก็อย่าไปจ้างเขามายังไงอะหนูจะรู้เหรอช่างเขาเป็นเปล่าไม่รู้ดิ。